จังหวัดกำแพงเพชร ผมในนามของคณะผู้จัดการประชุมเพื่อชี้แจงสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทรายซึ่งวันนี้ประกอบไปด้วยโรงงานน้ำตาลทรายกำแพงเพชรโรงงานน้ำตาลนครเพชรโรงงานน้ำตาลทิพย์กำแพงเพชรโรงงานน้ำตาลพิษณุโลกโรงงานน้ำตาลไทยน้ำตาลเกษตรไทยสาขา 3รวมผล การตัดอ้อยสดอ้อยไฟไหม้ประจำปี 2568/69 ในวันนี้จังหวัดซึ่งแล้วแต่ภูมิอากาศในปีนั้นๆตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันปี 2568/69 เพื่อเป็นเกียรติกับพี่น้องชาวไร่อ้อยและผู้เข้าร่วมประชุมสืบไปขอกราบเรียนเชิญครับ
พื้นที่ของอำเภอจึงมอบหมายให้ดิฉันมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจงสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทรายและมาตรการในการตัดอ้อยสดอ้อยไฟไหม้และการขนส่งอ้อยของปีการผลิต 2568/69 ในวันนี้นะคะเรื่องของมันสำปะหลังด้วยข้าวด้วยนะคะที่ได้รับผลกระทบให้ราคาพืชผลทางการเกษตรของเราตกต่ำลงนะคะก็ในวันนี้นะคะที่
ไหมครับว่าจะช่วยเพื่อนชาวไร่ที่ส่งโรงงานน้ำตาลนครเพชรเนี่ยครับปีนี้นะครับการลงทุนของชาวไร่เนี่ยเหมือนกันหมดฉีดยากันทุกท่านเนี่ยเชื่อครับสามครั้งต้นทุนสูงทางโรงงานมีน้ำใจที่จะเยียวยาชาวไร่ที่เป็นเกษตรกรที่ส่งอ้อยให้กับโรงงานน้ำตาลนครเพชรมาเป็นสิบปีนะครับใช้คำว่าเยียวยานะครับนะผมขอให้ท่านผู้จัดการเนี่ยช่วยเยียวยาชาวไร่ที่ไม่ได้เงิน69 บาทเนี่ยเป็นการเยียวยาซึ่งกันและกันนะครับขอขอบคุณครับ
ครับผมก็ขออนุญาตรับเรื่องยังไงอันนี้เดี๋ยวขอเวทีนี้รับเรื่องเองรอบหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
เราผมถามนะครับครับที่ผ่านมาสถานการณ์อ้อยในจังหวัดกำแพงเพชรเคยเผาถือว่าเป็นลำดับต้นๆครับหลังจากได้มีการช่วยเหลือทางรัฐบาลเรื่องการตัดอ้อยสดไร่ตันละ120 บาทขณะนี้ได้มีการลดเหลือตันละ69 บาทมีความกังวลไหมครับว่าจะมีการเผาอ้อยเพิ่มกว่าเดิม
ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจังหวัดกำแพงเพชรเราเนี่ย หรือจังหวัดต่างๆในประเทศเนี่ยเราก็เคยมีการเผาอ้อยจำนวนมากโดยเฉพาะหลาย ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่ด้วยนโยบายของรัฐ ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อย เรื่องเงินการตัดอ้อยสด เพื่อจะลด ปัญหาให้กับพวกเราในเรื่องของการตัดอ้อย เพราะว่าถ้าการตัดอ้อยไฟไหม้กับการตัดอ้อยสดเนี่ยราคาอ้อยมันจะแตกต่างกันเยอะ ฉะนั้นในวันนี้ที่เราได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ย 120 ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเหลือ 69 บาท จริงๆแล้วชาวไร่ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับเพียงแต่ขอให้ทางรัฐเนี่ยมีแนวนโยบายในการช่วยเหลือการตัดอ้อยสดให้พวกเราคุ้มกับต้นทุน อย่างน้อยๆก็สัก120 บาทต่อไปนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย วันนี้ถ้าบอกว่าไม่มีการช่วยเหลือการตัดอ้อยสด ชาวไร่อ้อยก็อาจจะต้องหันกลับไปเผาอ้อยเพราะว่าต้นทุนมันสูงมาก นะครับฉะนั้นก็อยากจะให้คงนโยบายอย่างนี้ไว้เพื่อให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเนี่ยได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาและทีนี้ในปีนี้ ราคาอ้อยเนี่ยมันตกต่ำมาก ถ้า ทางรัฐไม่มีการช่วยเหลือหรือมีการส่งเสริมการตัดอ้อยสดเนี่ยผมคิดว่า ปีนี้ชาวไร่อ้อยคงจะต้องเผาอ้อยมากขึ้นเพราะต้นทุนสูงมากแล้วราคาอ้อยก็ตกต่ำเยอะนะครับ
คาดว่าราคาอ้อยจะเหลือต่ำ
ประเทศเนี่ยผมว่าอยู่สัก900กว่าบาทมั้งคงจะอยู่ประมาณนั่นแหละไม่ถึงพันละครับปีนี้ราคาอ้อยนะครับ